ดูบรรยากาศสวนทุเรียนสาวๆนะครับนะ นี่ช่วงเช้านะครับ ดู หมอกลงหนาจัดเลย นะครับ หมอกลงดีมาก นะทุเรียนต้นนี้นะครับต้นนี้ก็พาดูแล้วเมื่อวานนะ ก็ลูกกำลังจะ กำลังติดได้ หน่อยนึงนะครับ ยังติดไม่เยอะ ส่วนตรงนู้นนะครับ ต้นโตนะครับ ต้นโตก็ติด ลูกโตแล้วนะครับ ลูกโตแล้วโน่น เริ่มโตแล้ว แต่ไม่ดกนะครับ เพราะว่าเก็บไปรุ่นหนึ่งแล้วนะครับ ปีนี้รุ่นปีนี้เก็บไปรุ่นหนึ่งแล้ว ก็เลยไม่ดกเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปดูอีกสวนหนึ่งเนาะดกมากนะครับ ดกมากแล้วก็ กำลังจะติดลูกนะครับอดอกกำลังจะร่วง นะครับ สองร้อยกว่าต้น นิดเดียวไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเป็นสวนที่ ต้นทุเรียนยังไม่โตนะครับ ต้นทุเรียนยังไม่โตมากนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ ไม่สูงมากนะ ก็ต้นก็ประมาณเนี้ย ประมาณนี้จะสวนเยอะครับ ประมาณสูงสักห้า สูงสักห้าเมตรนะ ห้าเมตรหกเอ่อห้าหกเมตรประมาณเนี้ยกำลังพอดีนะครับ ไม่สูงเยอะไม่สูงมากนะครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่สิบแปด มีนานะครับนะขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ